ใช่ครับ ก็ดูมาหลายภาคแล้วก็เอาจริงๆต้องบอกว่าเรามีเราดูแล้วเราเซอร์ไพรส์ทุกภาคใช่ไหมตั้งแต่มันจะมีภาพติดตาพี่แต่ละภาคใช่ไหมเพราะว่ามันมีตั้งแต่อันที่แบบหย่อนสลิงลงมา
อ่า ครับผม
แล้วก็แบบทำให้เราลุ้นๆตามกั้นหายใจตามอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแล้ว
อ่าใช่ใช่มันจะมี
ฉากแอคชั่นแต่ละฉากก็คือที่เกาะเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยที่แบบโอ้โหสุดยอดสุดยอดครับพี่พศ
ใช่ครับ มันจะมันจะมีฉากที่เราเรายังไงก็จำมาจากภาคนี้มันคือมันคือท่านี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องนี้ก็ต้องมีอีกแน่นอนครับก็น่าจะเป็นนับผาเมื่อกี้แหละสุดยอดครับ
อ่ารอดูเลย
ลงทุนถึง สองจุดหก ล้านเหรียญแล้วก็ซ้อมถึงเป็นหมื่นครั้ง
สุดยอด ลงทุนเอาชีวิตตัวเองไปเล่นด้วยโอ้สุดยอดครับ
จริงๆและ อายุก็ไม่ใช่น้อยหกสิบปีฮะโอ้โหหกสิบ
ครับผมว่าเขาใช้ชีวิตคุ้มมากเลยนะพี่นะ
<laughs> สุดจริงๆนะครับผมถ้าเกิดคุณหมากเป็นมีโอกาสเป็นเป็นสายลับครับคุณอยากจะพิชิตภารกิจอะไรดีฮะ
<laughs> ครับ โห
จะโหดแบบพี่ทอมไหม
จริงๆนะผมอยากนะอ่ะสมมุติว่าผมเป็นอ่าในฐานะนักแสดง ผมก็อยากนะเล่นเอง
อ่าฮะ ครับ
แบบเนี้ยอยากใช้
ท้าทายท้าทาย
ครับผมถ้าถามถึงภารกิจนะครับ ก็คงไปสืบ เข้าไปสืบในเบื้องหลังฮอลลีวูดเลยว่าแต่ละฉากแต่ละซีนแต่ละเรื่องที่เขาทำหนังออกมาเนี่ย
ครับ
เขาประชุมกันยังไงเขาทำกันยังไง ผมอยากรู้เบื้องหลัง
เขาลงลึกมากๆเลย
ใช่ใช่
ลงทุนเตรียมตัวเตรียมสภาพจิตใจถึงหนึ่งหนึ่งปีเต็ม
ใช่ ครับผม
จริงๆฮะผมว่ายังไงก็คุ้มออกมานะฮะก็คงจะได้ชมกันไปพร้อมๆกันในค่ำคืนนี้ฮะประมาณสองทุ่มครับสนุกกันแน่ครับกับ
ครับ
Mission Impossible ภาคที่เจ็ดกันแล้วครับต้องบอกว่าทาง Major Cineplex นี้นะฮะมีโอกาสให้คนชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะด้วยการชมหลายระบบนะฮะ
ครับอ่าใช่
คุณหมากรู้ไหมฮะ
รู้ครับ
ดูดีฮะคุณ
มีหลายอย่างเลย
มีหลายอย่างที่จะเข้าไปสนุกกันในโรงไม่ใช่เป็นเป็นจอธรรมดานะอยากดูแบบไหนฮะสนุกสำหรับคุณ
อ้าว โอ้โห จริงๆก็อยากไปลองทุกทุกทุกโรงเลยเออมีหลายอย่างมีหลายอย่างก็มีทั้งโฟร์
ทุกโรงนะฮะ มีอะไรกัน
ดี เอ็กซ์ ใช่ไหมมีโอ้โหมีเต็มไปเลย
อ่าใช่ครับ ก็จะมีเป็น IMAX นะฮะที่เป็นเป็นจอยักษ์นะครับผมเป็นภาพจะคมชัดระดับ
ใช่
โฟร์ เค นะครับ Contrast ดีขึ้นกว่าเดิมถึง
ครับ
ห้า เท่านะฮะให้สีสันสวยงามขึ้นกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะสองนะฮะจะเป็นระบบ
โอ้โห
Screen X ครับโรงภาพยนตร์นะฮะจะมีไม่ใช่จอเดียว สาม จอนะครับผม
โห
วิวของคุณนะฮะจะมองได้กว้างถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยนะฮะเป็นอัตราอรรถรสในการชมที่เหนือกว่าอย่างแน่นอน
ครับ เรียกได้ว่าผมเชื่อว่าถ้าเข้าไปดูในโรงแบบนี้ต้องมันขึ้นแน่นอน
ยังไงก็สุดจริงๆ แล้วก็สุดท้ายที่คุณบอกไปแล้ว โฟร์ดี
ฮะ
เอ็กซ์ น่าจะเหมาะกับคุณนะชอบอะไรโหดๆ
ฮะ
มันๆ ก็ต้องแบบนี้เลยฮะจะเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษนะฮะด้วยเก้าอี้ที่เคลื่อนไหวทุกทิศทางเลยนะฮะ
ครับ นี่ไง
สั่นหลังนะฮะสะกิดขาก็มีนะฮะจะมีทั้งน้ำทั้งกลิ่นลมมีพายุฝนก็มีนะฮะจะเป็นฟองสบู่นะฮะฟ้าผ่าหรือว่า
โอ้โห
หิมะก็ยังมีเลยนะฮะนี่คือระบบระบบ
โอ้โห เต็มที่
โฟร์ ดี เอ็กซ์ น่าจะเหมาะกับคุณหมากเนี่ยฮะโหดๆแบบนี้ครับก็สามารถชมได้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือของ
ครับ
Major Cineplex เท่านั้นเลยนะครับสำหรับการกลับมาในวันนี้นะครับผมเราได้คุณหมากมาเป็นโชว์เปิดของเราฮะในช่วงต่อไปครับ